โรงเรียนเซนต์โดมินิกหนึ่งในโรงเรียนที่มีประวัติอันยาวนานและเป็นโรงเรียนเอกชนแคทอลิกชายล้วนประเภทสามัญศึกษาลำดับที่ 7 ในสังกัดคณะซาลิเซียนของคุณพ่อบอสโกแห่งประเทศไทย ท่ามกลางถนนเพชรบุรีตัดใหม่ที่รถหนาแน่นอันดับต้นๆของกรุงเทพมหานคร แน่นอนว่าโรงเรียนเซนต์โดมินิกจำเป็นต้องมีระบบเครื่องปรับอากาศเพื่อรักษาสภาพการเรียนการสอนให้ราบรื่นและเหมาะสมกับกิจกรรมของเด็กนักเรียนกว่า 3,000 คน
จากระบบเดิมนะครับซึ่งเป็นระบบที่ใช้ในส่วนของ Water Cool เนี่ยนะครับจะอยู่หน้าห้องเรียนปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเสียงดังจากการทำงานเข้าไปรบกวนห้องเรียนก็จะมีปัญหาของท่อรั่วน้ำหยดมาบริเวณหน้าห้องเรียน
จากโจทย์ที่ได้รับจากทางโรงเรียนเซนต์โดมินิกในระบบเดิมมีปัญหาในระบบมากๆเลยเรื่องสิ้นเปลืองพลังงาน มีปัญหาเรื่องเด็กนักเรียน เปิดปิดเล่นกันเองปัญหาที่มากที่สุดคือปัญหาเรื่องน้ำหยดแต่ในการที่โรงเรียนต้องการจะเปลี่ยนแปลงแอร์เหล่านี้ไม่สามารถจะให้ทำได้ในเวลาปกติเราจะสามารถทำงานได้เฉพาะเวลากลางคืน และก็วันเสาร์กับอาทิตย์ข้อนี้เป็นโจทย์ยากที่สุดครับเราถึงมาเลือก ระบบ แอร์ VRV ของ Daikin ก็จะทำให้เราสามารถทำตรงนี้ได้ตามเป้าหมายเลย
ซึ่งระบบ VRV เนี่ยใช้พื้นที่น้อยในการเดินระบบก็ค่อนข้างง่ายการเปิดปิดเราสามารถที่จะเปิดปิดจากตัวของรีโมทคอนโทรลในห้องเองได้เลย
DAIKIN VRV คือระบบที่สามารถเดินท่อน้ำยาได้ไกลจึงทำให้ไม่รบกวนกับรูปแบบอาคารเดิมโดยสามารถนำชุดคอยร้อนไปวางไว้บนชั้นดาดฟ้าหลบหลีกสายตาและสะดวกต่อการบำรุงรักษาอีกทั้งระบบ VRV ยังสามารถแยกการควบคุมการทำงานในแต่ละจุดได้อย่างอิสระ ที่จะทำให้ผู้ใช้เลือกใช้งานได้ตามต้องการและประหยัดพลังงานอีกด้วย
ตอนต้นเราคิดเอาไว้แล้ว ว่าแอร์ทั้งหมดจะต้องถูกเปลี่ยนออกแล้วเราจะเอาระบบควบคุมจากส่วนกลางมาใส่หลังจากที่เสร็จแล้วทั้งหมดเราเริ่มต้นในการที่จะทำระบบจากห้องอำนวยการ พอเราทำเสร็จเรียบร้อย การควบคุมก็ควบคุมภายในตึกอำนวยการ เรา hook up ระบบทั้งหมด200กว่า fan coil ใช้ระบบส่วนกลางมาควบคุมอีกครั้งหนึ่ง ขณะนี้โรงเรียนสามารถบริหารจัดการในการเปิดเครื่อง ปิดเครื่อง โรงเรียนสามารถมาดูอีกทีหนึ่งว่าห้องไหนลืมเปิดแอร์ลืมปิดแอร์ทำได้จากโทรศัพท์มือถือเลยครับ
เนื่องจากว่ามันเป็นระบบที่เราสามารถที่จะควบคุมผ่าน ช่องทางหลายๆช่องทางหรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ที่บ้านเองเราก็สามารถเข้ามาควบคุมได้เนี่ยก็สะดวกมากกับระบบเดิมซึ่งเดี๋ยวนี้มีเวลาไปทำอย่างอื่นอีกเยอะเลยนะครับ
Daikin ผู้นำแนวคิดความเย็นสบายจากญี่ปุ่น